สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลน้ำปี วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเรื่อง จากพื้นดินสู่ผืนผ้า สมาชิกมีดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลิสา มูลคร
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตติพงษ์ คุ้มผล
และกับผมเด็กชายธนกิจเชิญนิยมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ การย้อมสีผ้าจากธรรมชาติ เป็นวิธีที่มีมาแต่โบราณ ซึ่งคนในสมัยก่อนใช้สีย้อมผ้าจากธรรมชาติ เพื่อให้ได้สีที่หลากหลายและสวยงาม โดยไม่มีการใช้สารเคมีที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ในปัจจุบัน สีย้อมผ้าจากธรรมชาติ เริ่มกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง และสีย้อมผ้าจากธรรมชาติ ยังช่วยส่งเสริมการใช้วัสดุในท้องถิ่น และการสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนและคนในท้องถิ่นครับ พวกเราคณะผู้จัดทำโครงงาน จึงตระหนักถึงความสำคัญของสีย้อมผ้าจากธรรมชาติ จึงคิดริเริ่มทำโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองเรื่องจากพื้นดินสู่ผืนผ้า เพื่อศึกษาสีย้อมผ้าจากธรรมชาติ และวิธีการซักเพื่อความคงทนของสี วัตถุประสงค์ในการทดลอง หนึ่ง เพื่อศึกษาหาเพื่อศึกษาสีที่ได้จากใบมะม่วง ใบสักดินลูกรัง ขมิ้นข้างและเปลือกต้นประดู่ครับ สอง เพื่อศึกษาความคงทนของสีด้วยวิธีการซักที่แตกต่างกัน สาม เพื่อสร้างผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง ศึกษาวิธีการย้อมสีผ้าจากธรรมชาติ สอง สีที่ได้จากวัสดุธรรมชาติ สาม ประสิทธิภาพการติดสีและความคงทนของสีย้อมผ้าจากธรรมชาติ สี่ ลวดลายของผ้ามัดย้อมครับ
สมมุติฐาน วัสดุจากธรรมชาติได้แก่ ใบมะม่วง ใบสัก ดินลูกรัง ขมิ้น คั่ง และเปลือกต้นประดู่ สามารถนำมาย้อมสีผ้าได้ ส่วนวิธีการซักผ้าที่ได้จากการย้อมสีผ้าจากธรรมชาติที่ต่างกัน จะมีการติดคงทนที่แตกต่างกัน และการย้อมสีผ้าจากธรรมชาตินั้น สามารถนำไปต่อยอดสู่อาชีพให้กับนักเรียนและชุมชนได้ ตัวแปรที่ศึกษา หนึ่ง สีที่ได้จากวัสดุธรรมชาติของใบมะม่วง ใบสัก ดินลูกรัง ขมิ้น คั่ง และเปลือกต้นประดู่ สอง ความคงทนของสีจากการซักด้วยวิธีที่ต่างกัน สาม การมัดย้อมผ้าจากวัสดุธรรมชาติ ตัวแปรควบคุม หนึ่ง สีที่ได้จากวัสดุธรรมชาติของใบมะม่วง ใบสัก ดินลูกรัง ขมิ้น คั่ง และเปลือกต้นประดู่ สอง ประสิทธิภาพความคงทนของสีจากการย้อมสีผ้าจากวัสดุธรรมชาติ สาม ลวดลายการมัดย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ ตัวแปรควบคุม หนึ่ง วิธีการย้อมผ้าจากวัสดุธรรมชาติ สอง ระยะเวลาที่ใช้ในการย้อมผ้า สาม วิธีการซักผ้าจากการย้อมธรรมชาติ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง วัตถุดิบที่ให้สีจากธรรมชาติได้แก่ ใบมะม่วง ใบสัก ดินลูกรัง ขมิ้น คั่ง และเปลือกต้นประดู่ สอง ผ้าสีขาว สาม ผ้าสีขาวที่ใช้ในการมัดย้อมได้แก่ เสื้อ ผ้าเช็ดหน้า และถุงผ้า สี่ สารส้มและเกลือแกง ห้า วัตถุที่ให้ความคงทนของสีจากการซัก ได้แก่ น้ำสะอาด ผงซักฟอก และน้ำยาซักผ้า หก วัสดุที่ใช้ในการมัดย้อม ได้แก่ เชือก หนังยาง และไม้ไอติม
การทดลองที่หนึ่ง การทดลองย้อมสีผ้าจากวัสดุจากธรรมชาติ การเตรียมผ้า หนึ่ง นำผ้าสีขาวมาตัดเป็นขนาด สิบสองคูณสิบสอง เซนติเมตร จำนวน สิบห้า ผืน สอง นำผ้ามาซักกับน้ำผสมผงซักฟอกเพื่อล้างทำความสะอาดผ้า สาม นำผ้ามาล้างทำความสะอาดและตากให้แห้ง การย้อมสีผ้า หนึ่ง เตรียมวัสดุจากธรรมชาติที่ใช้ในการย้อมสีผ้า ได้แก่ ใบมะม่วง ดินลูกรัง ขมิ้น ใบสัก คั่ง และเปลือกต้นประดู่ สอง นำน้ำสะอาดปริมาณ สอง ลิตร ลงไปต้มและใส่วัสดุจากธรรมชาติลงไป โดยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือตำให้ละเอียด สาม ต้มต่อโดยใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง หรือจนกว่าจะได้สีตามที่ต้องการ ใส่เกลือแกงปริมาณ ยี่สิบ กรัม และสารฟอกสีปริมาณ ห้า มิลลิลิตร สี่ นำผ้าที่เตรียมไว้ลงไปแช่กับน้ำผสมกับสารส้ม พอให้เปียกและบิดให้หมาด ห้า นำผ้าลงย้อมในน้ำสกัดสี คนผ้าและกลับด้านไปมา เพื่อให้สีติดทุกส่วนอย่างสม่ำเสมอ ใช้เวลา สิบ นาที หรือจนกว่าจะได้สีตามที่ต้องการ หก นำผ้าลงไปล้างในน้ำเย็น จนกว่าน้ำจะใส เพื่อขจัดสีส่วนเกินออกจากผ้า เจ็ด นำผ้าที่ทำการย้อมเสร็จแล้วไปตากในที่ร่มหรือมีแดดอ่อนๆ แปด สังเกตและบันทึกผลสีที่ได้จากการย้อมจากวัสดุจากธรรมชาติต่างๆ
สำหรับการทดลองที่สองนะครับ การทดสอบความคงทนของสีด้วยวิธีการซักที่แตกต่างกัน วิธีที่หนึ่ง การซักด้วยน้ำสะอาด หนึ่ง นำผ้าที่ได้จากการย้อมสีโดยใช้ผ้าสีละหนึ่งผืน สอง นำผ้าไปแช่ในน้ำสะอาดปริมาณสองลิตรเป็นเวลาห้านาที และขยี้เบาๆเป็นเวลาสองนาที สาม ล้างผ้าให้สะอาดแล้วนำไปตากในที่ร่มหรือมีแดดอ่อนๆ สี่ สังเกตผลและบันทึกผล วิธีที่สอง การซักด้วยน้ำสะอาดผสมผงซักฟอก หนึ่ง นำผ้าที่ได้จากการย้อมสีโดยใช้ผ้าสีละหนึ่งผืน สอง นำผ้าไปแช่ในน้ำสะอาดปริมาณปริมาณสองลิตรเป็นเวลาห้าเป็นเวลาห้านาทีและขยี้เบาๆเป็นเวลาสองนาที สาม ล้างผ้าให้สะอาดแล้วนำไปตากในที่ร่มหรือมีแดดอ่อนๆ สี่ สังเกตผลและบันทึกผล วิธีที่สาม การซักด้วยน้ำสะอาดผสมน้ำยาซักผ้า หนึ่ง นำผ้าที่ได้จากการย้อมโดยใช้ผ้าสีละหนึ่งผืน สอง นำผ้าไปแช่ในน้ำสะอาดปริมาณสองลิตรผสมน้ำยาซักผ้า ห้ากรัมเป็นเวลาห้านาทีและขยี้เบาๆเป็นเวลาสองนาที สาม ล้างผ้าให้สะอาดแล้วนำไปตากในที่ร่มหรือมีแดดอ่อนๆ สี่ สังเกตผลและบันทึกผลครับ จากนั้นนำผ้าที่ได้จากการทดสอบความคงทนของสีทั้งสามวิธีมาเปรียบเทียบแล้วบันทึกผลครับ
การทดลองที่สาม การมัดย้อมสีผ้าจากวัสดุจากธรรมชาติ การเตรียมผ้า หนึ่ง นำผ้าสีขาวที่จะใช้ในการย้อมที่จะใช้ในการมัดย้อมสีผ้า ได้แก่ เสื้อ กระเป๋าผ้า และผ้าเช็ดหน้าสีขาวนำมาซักกับน้ำผสมผงซักฟอกเพื่อล้างทำความสะอาดผ้า สอง นำผ้ามาล้างทำความสะอาดและตากให้แห้ง สาม นำผ้าที่เตรียมไว้มามัดด้วยวิธีต่างๆ ด้วยหนังยาง เชือก และไม้ไอติม ให้แน่น การการมัดย้อมสีผ้า หนึ่ง เตรียมวัสดุจากธรรมชาติที่จะใช้ในการมัดย้อมสีผ้า ได้แก่ ใบมะม่วง ดินลูกรัง ขมิ้น ใบสัก คั่ง และเปลือกต้นประดู่ สอง นำน้ำสะอาดปริมาณ ห้า ลิตร ลงไปต้ม และใส่วัสดุจากธรรมชาติลงไป โดยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือตำให้ละเอียด สาม ต้มต่อโดยใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง หรือจนกว่าจะได้สีตามที่ต้องการ ใส่เกลือแกงปริมาณ ห้าสิบ กรัม และสารขึ้นสีปริมาณ สิบ มิลลิลิตร สี่ นำผ้าที่เตรียมไว้ไปซักกับน้ำผสมสารส้มพอให้เปียกและบิดให้หมาด ห้า นำผ้าลงย้อมในน้ำสกัดสี คนผ้าและกลับด้านไปมา เพื่อให้สีติดทุกส่วนอย่างสม่ำเสมอ ใช้เวลา สิบ นาที หรือจนกว่าจะได้สีตามที่ต้องการ หก แกะวัสดุที่ใช้มัดออกจากผ้า และนำผ้าไปล้างในน้ำเย็นจนกว่าน้ำจะใส เพื่อขจัดสีส่วนเกินออกจากผ้า เจ็ด นำผ้าที่มัดย้อมเสร็จแล้วไปตากในที่ร่มหรือมีแดดอ่อนๆ แปด สังเกตและบันทึกผลลวดลายและความสวยงามครับ
การทดลองที่หนึ่ง การทดลองย้อมสีผ้าจากวัสดุธรรมชาติ วัสดุใบมะม่วงผลที่ได้ผ้าสีเขียวอมเหลือง วัสดุใบสักผลที่ได้ผ้าสีม่วงอมแดง วัสดุดินลูกรังผลที่ได้ผ้าสีน้ำตาลอมแดง วัสดุขมิ้นผลที่ได้ผ้าสีเหลือง วัสดุคั่งผลที่ได้ ผ้าสีแดงอมม่วง วัสดุเปลือกต้นประดู่ผลที่ได้ผ้าสีน้ำตาลอมส้ม ผลการทดลองที่สอง การทดลองทดสอบความคงทนโดยการซักจากวิธีที่ต่างกัน วัสดุทั้งหกชนิดผ่านการซักด้วยวิธีที่หนึ่ง ผลที่ได้คือสียังติดคงเดิมค่ะ การซักด้วยวิธีที่สอง ผลที่ได้คือสีอ่อนลงเล็กน้อยค่ะ การซักด้วยวิธีที่สาม ผลที่ได้คือสีอ่อนลงเล็กน้อยค่ะ
ผลการทดลองที่ สาม การมัดย้อมสีผ้าจากวัสดุจากธรรมชาติ ผ้าที่ใช้ หนึ่ง เสื้อคอกลม มัดด้วยหนังยางเชือกและไม้ไอติม ถูกย้อมด้วยคั่ง ผลที่ได้ เสื้อสีแดงอมม่วงมีลวดลายสวยงาม สอง กระเป๋าผ้าเล็ก มัดด้วยหนังยาง เชือกและไม้ไอติม ถูกย้อมด้วยเปลือกต้นประดู่ ผลที่ได้ กระเป๋าผ้าเล็กสีน้ำตาลอมส้ม มีลวดลายสวยงาม สาม กระเป๋าผ้าใหญ่ มัดด้วยหนังยาง เชือกและไม้ไอติม ถูกย้อมด้วยใบมะม่วง ผลที่ได้ กระเป๋าผ้าใหญ่สีเขียวอมเหลืองมีลวดลายสวยงาม สี่ ผ้าเช็ดหน้า มัดด้วยหนังยางเชือกและไม้ไอติม ถูกย้อมด้วยขมิ้น ผลที่ได้ ผ้าเช็ดหน้าสีเหลืองมีลวดลายสวยงาม ห้า ผ้าเช็ดหน้ามัดด้วยหนังยางเชือกและไม้ไอติม ถูกย้อมด้วยใบสัก ผลที่ได้ ผ้าเช็ดหน้าสีม่วงอมแดงมีลวดลายสวยงามครับ
ผลการทดลองพบว่าการนำวัสดุจากธรรมชาติได้แก่ใบมะม่วง ใบสัก ดินลูกรัง ขมิ้น คั่ง และเปลือกต้นประดู่ สามารถนำมาย้อมผ้าได้จริงและมีประสิทธิภาพสวยงาม โดยใบมะม่วงจะให้สีเขียวอมเหลือง ใบสักจะให้สีม่วงอมแดง ดินลูกรังจะให้สีน้ำตาลอมแดง ขมิ้นจะให้สีเหลือง คั่งจะให้สีแดงอมม่วง และเปลือกต้นประดู่จะให้สีน้ำตาลอมส้ม การทดสอบความคงทนของสีด้วยวิธีการซักที่แตกต่างกันพบว่าสีทุกสีมีความคงทน แต่การซักด้วยน้ำเปล่าจะเป็นวิธีที่ติดคงทนมากที่สุด และจะอ่อนลงเมื่อซักด้วยผงซักฟอกและน้ำยาซักผ้า การมัดย้อมด้วยหนังยางเชือกและไม้ไอติม จะเป็นการเพิ่มความสวยงามครับ อภิปรายผลการดำเนินงาน จากโครงงานเรื่องจากผืนดินสู่ผืนผ้า พวกเราได้นำวัสดุต่างๆ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนำมาสกัดสี และย้อมผ้าได้จริงและมีประสิทธิภาพคงทน โดยการซักด้วยน้ำสะอาดจะเป็นวิธีที่ติดคงทนมากที่สุด ในส่วนของการมัดย้อมผ้าด้วยวัสดุต่างๆ จะเป็นการเพิ่มความสวยงามและลวดลายครับ อีกทั้งยังนำไปสู่การต่อยอดในการเสริมสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่นักเรียนและคนในชุมชนอีกด้วยครับ การนำเสนอของพวกเราโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลน้ำปี่ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ